อย่าไปแซวแกนะเดี๋ยว
โอ้โหใครเขาทำบาปพี่เขาเนาะนี่พี่เขาคงคิดในใจว่าใกล้ๆมึงก็ไม่นั่งกินกันเนาะโต๊ะเยอะแยะ
พี่เวดี้เรา
ไม่
ลื่นลื่นอะไรอย่างงี้นะ
ไปแซวแกนะ
ไม่ได้แซว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขา
เออทุกคนดิฉัน
พี่กลัวแกเขินเพราะแกทำอันนั้นหล่นจากมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้กิน พี่แพรรี่
นี่คนหิวอยู่นี่ค่ะทุกคนคนหิวนั่งอยู่นี่นะคะ
พี่แพรรี่
ดูหนักมากเลยอ่ะ สมมติเราชมเขา
แล้วดูนู่นร้านก็อยู่ตรงนู่น
สู้ๆนะเขายิ้มมาเลยนะ
สมมติสมมติเราชมเขาสมมติเราชมเขาแล้วเขาเขิน
เขาก็บอกว่าก็อุตส่าห์มานั่งไกลกันเนาะใกล้ๆมีก็ไม่นั่ง
เออ เออนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ งานบริการนะคะคุณพี่ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวหนูให้ติ๊บเดี๋ยวหนูให้ติ๊บค่าเดิน
ขอบคุณนะคะ
โอ้
ขอบคุณอุ้ยตอนนี้
โ
โอ้ย
สั่นมาก่อน
ห
แขนสั่นแล้วลูกแขนสั่นเลย
อุ๊ยแต่น่ากินนะ
แฟนมาเลยเหรอคะ
โอ้โห ตายแล้วเฮ็ดบาปมาก
เนี่ยคนนี้คนนี้ค่ะคนนี้เลยคนนี้อยากนั่ง
แค่สั่นเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ตรงนี้วิวดีอะค่ะ คุณแม่ขอโทษนิดนึงนะคะ
โอ้ยน่ากินนะ
อะไรนะคะ
ค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ
อ๋อแต่จะมี
อืม
อ๋อ
ลมมีลม
หนาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อืม แต่ลมจริง
อันนี้อันนี้
โอ้ใครสั่งไอ้นี่เนี่ย
เรานี่แหละสามคน
อือหือ ไม่ได้ดูบรรยากาศสภาพแวดล้อมเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องส้มตำสิ
เอาเห
ไม่
เออแต่ส้มตำก็
รอ
ต้องกินกับ
สั่งอยู่
ไม่แต่กินกับพิซซ่า
พิซซ่านะ
อะเหรอ
ไงใช่เออ
มันจะเข้ากัน
โอเค ทุกคนวิวดีมาก อยู่ที่เอ่อกาแฟบ้านย่า
บ้านย่าบายัน
ไม่บายันไม่ใส่เพิ่ม วิวดีอ่ะทุกคน
อ่ะกาแฟบ้านย่าแพรรี่ได้ไหม
โอเคได้
เออ
วิวดีเหมือนเขากำลังเพิ่งปลูกข้าวเปล่าคะเนี่ยเพิ่งกำลังเพิ่งดำนาไปมั้งเนี่ย ขอบคุณค่ะ แต่จริงๆเย็นแล้วนะคะ เย็นมากเลย ขอบพระคุณค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ทุกคนนู่น <laughs> ฟอร์ดเพื่อนเรียก <laughs> วิวดีวิวดี feel บ้านนาไงนี่ค่ะ อืมทุกคนทานเลยนะ เพราะว่าหนูก็
ถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปไหม
ไม่ได้อิ่มไม่ไม่ถ่ายค่ะ เชิญเลยเชิญเลย
น่ารักมาก
รู้ว่าทุกคนหิวกัน
กระปุกกระปิก
ทุกคนนี่เดี๋ยวไปถ่ายดูนะทุกคนถ่ายวิวไปดูแต่อาหารยังไม่หมดนะคะเหลืออีกหลายอย่าง
อันนี้หนูจะ
แม่คะขอส้มตำด้วยนะคะเสิร์ฟส้มตำมาเลยอยากกินส้มตำแล้ว <laughs> สั่งส้มตำค่ะเธอ นี่เธอ feel feel ดีอยู่ เขามีที่พักด้วยนะนี่อะไรนินทาฉันนะฉันได้ยินนะ เออ หิวหิว หิวหิวหิวนี่ มาอีกแล้วค่ะ
ปึงนั่นน่ะทั้งกอดปึงที่เหลือ
เฮ็ดบาปคุณแม่เขามาก ให้ติ๊บคุณแม่เขาเลย อืม ให้ติ๊บเท่ากับ
เออปึงนั้นเลยทั้ง
โอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวโดนดักปล้นเขาหรอก
ฟอดไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
เอ้า ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่อันนั้น
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้อันนี้ไม่รอใครเลย
อันนี้ อันนี้ใช่ไหม
นี่
อืม ให้ติ๊บเขาหน่อย เอ็นดูคุณแม่เขาสาสองรอบอะ
ก็อร่อยก็อร่อย
แป้ง แป้ง
ส้มตำมาหรือยังคะคุณแม่ มาแล้วค่ะ
ให้อันนี้ให้ติ๊บใช่ไหม
อืม
กี่ใบ
ไม่ตื่นอุ้ย
อุ้ยน่ารัก
สั่งอย่างละสองเลยอะ
อุ้ยน่ากินมาก
อ่ะแม่แม่ครับ
ไก่ทอดสอง
น่ากินมากอุ้ยขอบคุณค่ะคุณ
เอา
ทอดน้ำปลาสอง
แม่ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีแบงค์ร้อยเลย
อุ้ยน่ากินน่ากิน ใครมีแบงค์ร้อยบ้าง ยืมก่อนได้ไหมคะคุณพี่ทนาย
นี่นี่
ไม่มีเหมือนกันค่ะไม่มีเริ่มท้อง
น่ารักน่ารัก มาแล้วจ้ารอบที่สาม อันนี้ อันนี้ไม่ใช่คลิปที่เอามาวนนะ เป็นคลิปที่เดินสามรอบจริงๆ แล้วทำไมต้องมานั่งตรงนี้ฉันก็ไม่เข้าใจ เออ เพื่ออะไรอ่ะแล้วคุณแม่เขาก็เสิร์ฟฉ่ำที่มาของคำว่าเสิร์ฟฉ่ำครับ เป็นอย่างนี้
ที่มาของคำว่าชีเสิร์ฟเหรอ
เออทีเสิร์ฟชีป้อน <laughs> ชีเสิร์ฟชีป้อนนะครับอืม อะไรคะอันนี้
นี่คือ
อืม
นี่
อืม
โอ้โหต้มตำล้วน
เลิศ
เลิศ
อันนี้สปาเกตตี้
นี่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 
ขอบคุณค่ะ
ตาเริ่มเพิ่มลาบไอ้นี่ป่ะ
เพิ่มไหม
พอแล้วครับ
ความเม็ดความเม็ดอยู่ที่ไหนเนี่ยสปาเกตตี้
ไม่หมดแล้ว
พริกแห้งไงคะ
ส้มตำปูปลาร้า
มีความแบบเผ็ดเผ็ด
เอาเอาไปทางคุณแพรรี่
เผ็ดเผ็ด
นี่ของหนู
มินว่าอันนี้รวมรวมกัน
เอาไปทางคุณแพรรี่
มาค่ะ
อ๋อโอเค รวมกันรวมจานจะได้
ทุกคนวิวดี อาหารดีดนตรีไพเราะ
นี่ระวังมันหกใส่มีด
นี่ แล้วคุณแม่ก็เดินกลับไป
พี่รวมจาน
เออ
นี่นะ
นะคะ
เอาคุณไงได้แล้ว
สงสารนางอะ
อ๋อพี่พี่ถือว่า
เดินไกล
เอามีสปาเกตตี้ด้วยของมีนมันเข้ากันไหม
ก็ได้อยู่
อร่อยเปล่า
อร่อยใช้ได้ใช้ได้
รองเท้าคุณแม่อ้ออร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อยมาก
อันนี้ตำแตงให้คนเขาอะ
อ่ะคุณแพรรี่เลย
อืม
อันนี้ตำแตงของคุณเอาแต่คุณก็ต้องมีมีผักด้วยอ่ะ
นี่ทุกคน
มีดอกไม้ด้วยนะ
ถ้าตำส้มตำสีเนี้ยแปลว่าอร่อย
จริงเหรอ
จริงถ้าน้ำส้มตำสีเนี้ย
อ่ะลองดูดิ
แสดงว่าเข้าเส้น อ่ามาแล้ว
ไม่หมดแล้วเหรอ
รอบที่สี่
อ่ะต้องไปดูก่อนว่าคืออะไร
ทุกคน
เราจะไม่ได้
อ๋อยำ
ยังไม่หมดเหรอ
อ๋อยำยำยำ
อืมยำยำบ้านย่า
หมดแล้ว
ยำบ้านย่า
แม่ยังไม่หมดเหรอคะอ๋อ
เดี๋ยวจ้ะยำยำบ้านย่า
รอบที่สี่คุ้มไหมเนี่ยร้อยหนึ่งเดินสี่รอบ
เราที่สี่
เออและอย่างหนึ่งอืมยำ signature นะคะ ของที่นี่ยำ
อ๋อ บ้านย่า
ยำบ้านย่าโดยเฉพาะเลย
ต้องดูก่อนนะว่าคืออย่างไร
อืม สั่งจนตอนสั่งหิวใช่ไหมคะถามจริง
อืมตำหมูยอ
หิวมากเลย ไม่มีสติเลย
ขอดูหน้าตาหน่อยค่ะยำบ้าน
ค่ะ
พรุ่งนี้หยุดงานแล้วนะ
ย่า
เฮ้ย
โอ้
อืม
นวด
เลิศนะ
นวดค่ะ
ดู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 
หมูยอ
อุ้ยน่ากินอยู่อันนี้ยำบ้านย่าค่ะ
อ่า
ดีนะที่เราดูรายละเอียดมาก่อนเมื่อกี้ พยายาม search ดูก่อนว่าเขามีอาหารหรือเปล่า <laughs> แม้แต่มันจะมีบางคนอาจจะโมโหหิวได้
แต่ตอนนี้น่าจะอารมณ์ดีแล้ว
อันนี้อารมณ์ดีละเออนะคะเขาอยู่กันเป็นทีมทีมเวิร์ก
อืม
เออ
อ่ะ
กำลังมาศึกษาอยู่ครับ
โอเค
เพราะว่าอนาคตจะเป็นทนาย
อ่ะตายหาแล้วกู
อืม
ไปโรงเรียนพร้อมพี่ชัยไหมลูกพี่ชัยโรงเรียนแล้ว
เออไป
พี่ใช้
นะ
จริงเห
ลงมา
เออ
รอ
ไป
ไปป้ายยานาง พี่นี่
เออนะคะเหมือนแกล้งแล้วรอบนี้เปลี่ยนทางเดิน ไอ้จามไงแม่ไงแม่ใครร้อนเลยมึงโดนก็เปลี่ยนทางเดินแล้วเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เขามาทางนี้
เดี๋ยวค่อยดู
มึงดูรอบนี้ รอบนี้มาทางนู้น
ห้ามสั่งอะไรอีกแล้วนะ
แล้วไม่สั่งอะไรอีกเนี่ย
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เปล่า
น้ำเปล่าเหรอ
ใช่
เพราะว่าจริงๆเราสั่งไปแต่แรกแล้ว
อืม แล้วคุณแม่ชีก็เติบช่ำ
น้ำเปล่าเราสั่งไปแล้ว แต่เขายังเสิร์ฟไม่ครบ
อ๋อเสิร์ฟไม่ครบ
ใช่ เราสั่งไปแล้ว
โอ้
ที่เขาว่าครบรอบสุดท้ายคืออาหารนะครบแล้ว
เอออ่ะมา
อาหารนะครบแล้ว
อ่านครบแต่น้ำก่อนน้ำก่อน
เขาลืมด้วย
ไม่เป็นไรคุณแม่ออกกำลังกายค่ะ ถือว่าเอ็กซ์ไซส์ไปในตัวบรรยากาศดี
เขาบอกว่า ขอลูกค้าแบบนี้โต๊ะเดียวพอ
เขาอุตส่าห์ปิดหมดแล้วไงไม่ให้เข้า
นี่ที่เขามีที่เดียวที่เขาอย่างนี้แหละ
ยังพูดตาเดิน ยังพูดตาเดินมาอะไรอีกคะคุณแม่
น้ำ
อ๋อ น้ำค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณครับ
คุณแม่เปิดชำอืม
ค่ะ
โทษน้องคนนั้น
หมดแล้วเนี่ยนะคะ หมดแล้วค่ะ
น้องคนนั้นน่าที่สั่ง
รอบสุดท้ายแล้วค่ะคุณแม่หมดจริงอืม
อ่ะใครจะเอามา
ตอนเก็บหาเพื่อนสักคนนะคะ จะได้รอบเดียวทีเดียวค่ะ
อ๋อเขาใส่แก้วเขาใส่แก้ว
เดี๋ยวน้องปอด
ทุกคนนางน่ารักนี่นางมาเปิดฟงเปิดไฟนี่มาเปิดม่านอะไรให้อยู่ นางน่ารักอยู่จนอาจะเขินกล้อง
ด่าอยู่ในใจ
เนี่ยนาง
ไม่ได้เกิดอะไรกูด่าอยู่ในใจ
นางมาเปิดม่านเปิดอะไรเปิดไฟให้อยู่นางก็ take care ดีเออแต่ตอนนี้นางกำลังเดินกลับ
สมมติว่าถ้าเราเลือกที่จะพักที่นี่เขาคงไม่รับเราเป็นลูกค้าไอห้องนี้นะ
ก็ไม่มีอาหารไง
อะไรถามอะไร
ถามพี่แพรรี่
ก็เขาน่ารักก็คุณแม่เขาน่ารักก็ถ่ายเขาหน่อย
โอ้โหน่ารักหัวเราะฉ่ำเลย